ยายคำ
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าคำจะเมาอย่างเนี่ย
ฮะ
จะเมาอย่าง
เมาเหล้า
นึกว่ามันเมาหลัก
แม่เฒ่ากินเด็ดตัวนี้
เดี๋ยวสิไปโรงเรียนนะครับตอนนี้ นักเรียนกำลัง พักเที่ยง <laughs> มาบ้านนาดีน้องพลอยเฮ็ดแนวกินสู่กิน บ่มีแนวมาตอนเพิ่น เฮ็ดหยังกินเนาะ
เฮ็ดข้าวเปียก
ข้าวเปียกก็เป็นตาแซ่บแท้กินน้ำได้บ่
ได้
ป๊าดคือเฮ็ดหลายแท้
มาเลยเอา
กินจักคนเนี่ย
สามคน
กินสามคนก็ไผแน่โอ้แน่นว่าอ้ายแล้วนั่งถ่ายอยู่นั่นบ่
กับ แมน แมนหมู่มาหาแล้วก็เลย
โอ้หมูมาหา ข้าวเปียกเป็นตาแซ่บคักออกไปโรงเรียนก่อนเด้อ
โอ้ยแซ่บๆมากินเลยแหละ
ที่โรงเรียนบ้านนาดีนะครับ บ่ฮู้ว่ามีนักเรียนจักคน ตอนนี้เพิ่นกำลังสิพักเที่ยง
มีครัว
ห้องครัวบ่
แม่
ไปห้องครัวไปห้องครัว อันนี้ห้องครัวนี่ห้องอาหารหม่องพักกลางวันเพิ่น
เออมันเที่ยวมันมันเป็นความไม่เจอ
สบายดีแม่ครัว มื้อนี้ได้หยังกิน
อะไรปะ
ข้าวผัด
เฮ้ยตั้งเอ้ย
แม่น
ในไอ้ไทย
โอ้ข้าวผัดเป็นตาแซ่บ
ไม่แค่บ่มีเครื่องปรุง มันบ่เครื่องบ่มีเครื่องปรุง
อันไหนก็
โอ้ย
เครื่องปรุงบ่ครบหวะ
เออมันบ่ครบ
ใส่หยังแน่แล้ว
มีแต่ไข่ขนอ มันบ่ครบไอ้เอ้ย
ไข่ข้างนอก ไข่ข้างนอกหรือหยังซอสบ่ โอ้เป็นตาแซ่บแท้
ที่เบิ้ง ติดเบิ้ง
ซิมเบิ่งได้บ่เนี่ย
ได้ เข้มกะปิได้
เซฟหมดละ
แซ่บแล้วเนาะ
เครื่องบ่ครบเลยหั่นแหละน้ำตาลกับขาด
ฝีมือ ฮะ
น้ำตาลก็บ่ได้ใส่มันบ่มีเงิน
แบบนี้ค่ะ
ใส่มังน้ำกันกินเลยไหมไม่นะ
น้ำอย่างน้ำซีอิ๊ว
อ๋อน้ำแม็กกี้เนี่ยป่ะ
แม่น้ำคือ
มันก็เซ็ตไอ้เอ้ยสมบัติมากเลย
ฮะอ๋อใจก็มาเจ ขนาดไหนอันก็อันมั่วจริงเนาะเนาะ
นะ กัน แก้วโน่นโน่น
เดี๋ยวเอาพลังงานเขา
อีกหน่อยก็ลังสิพาเคลียงเนาะ
เป็นจุกก็ใช่เราจบแล้ว
ประมาณจะคน สามสิบสี่สิบ
ยังเฮียนนั่นบ่
โดย
มาฮอดแล้วเนาะ
อืม
มาฮอด สี่สิบ หรือว่าสี่สิบสามสิบก็ห้า
มันลองเองมันจะอายุ
อันเป็น
ข้าวผัดใส่ซอสแม็กกี้ ขาดน้ำตาลดิ
ขาดน้ำตาลขาดเครื่อง บ่มี
เครื่องหยังมันต้องใส่เครื่องหยังอีก
ไข่ไก่ ขนอ
ไข่ไก่เอาไข่ห่านแท่ไหนบ่เห็นห่านสามสี่ตัวบางหันนี่
เออหานแบบมันบ่ออกเนาะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนมมาจ้า
ตัวเอง
กินหนมกินหนม อันนี้บ่ได้มาเฮียนบ่
บ่ยังอัน
โอ้
ยังทันได้ฮอด
เขาบอนหับ คุณครูกำลังสอนนะครับ กำลังสอนการอ่าน ภาษาลาว อันนี้คือเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาขนมมาให้เด็กๆเราก็เลยเข้ามาได้นะครับ เด็กๆพักเที่ยงแล้ว <laughs> โอ้มองใบกระเป๋าคือคักเลย วิ่งออกมาจากห้องเรียนจะมา กินอาหารกลางวันนะครับ <laughs> ออกจากห้องเรียนก็เอากระเป๋ามารวมกัน แล้วก็ มาล้างมือ โอ้เด็กดีมาล้างมือ
ก็ได้งานเด้อ
ไปห้องของไปทางไหนได้ปะ
งานตัว
โอ้ยซื้องั้นหัว
เออ
โอ้มีแต่เด็กดีทั้งนั้นเลย
อันไหนกันเลยดิกินหมดเลยเอาอีก
ล้างมือแล้วก็มารับข้าวผัด
งั้นอีเตอร์ไม่ได้ทอดหรอ
ตรงนั้นเป็นจุดล้างมือ
อีบี้อ่ะดิอีดิเหรอ อีบี้เหรอ
อีหยังติดหนานะ ฮะ
เอ็มเอ็มได้ดี คนนี้เลยดี จะยิงอีดี
เอาอีหยังติดหนาวันวาเลนไทน์วะ เอาหัวใจติดหนา
เออ
ให้กินน้ำเลยเด้อ ให้ให้อายกินน้ำเลยเด้อ ให้อายกินน้ำแน่ มานั่งกินน้ำกันนี่มานั่งกินมานั่งกินไกลๆอายมา กินแล้วสิได้กินขนม โอ้ข้าวผัดเป็นแต่แซ่บแท้ แซ่บบ่
ไปเมื่อจองจอง
เออจองเลยจองเลย จองที่ ผู้ใดกินหมดแล้วมารับขนมน้ำเอื่อยพ่อยเด้อผู้ใดกินหมดแล้วนะกินให้หมดเด้อ คันกินบ่หมดบ่ให้คันกินบ่หมดบ่ได้ขนม จังไปเอาขนมน้ำเอื่อยพ่อยโอ้สุดคือรอเลย หาสุดนักเฮียนจะคือรอเลย
เออเจนะ
นี่เดี๋ยวเขาไป มาใกล้แม่เด้
มีคุณครูผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งนะครับ
นี่ในใกล้แม่เดี๋ยวนี่ในใกล้แม่เด้ ไอ้
ตรงนี้ล้างมือ
เออนี่นะ
ล้างถ้วยล้างช้อนล้างจาน
มามาใกล้แม่ ตาตา
กินข้าวกินข้าวสบายดี
ปวดปวด
บ่หนาวหวะ
นะ
บ่ใส่เสื้อแขนยาวเลยผู้นั้น
ไอ้ไอ้
คือได้ใส่สอยแขนหลายเส้นแท้ <laughs> ข้าวผัดนะครับเป็นข้าวผัดล้วนๆน้องไม่มีไข่ ข้าวผัดไม่มีไข่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ
อ้าวเจ้าไป
เป็นข้าวผัดใส่ซอสแม็กกี้เฉยๆนะครับ น้ำตาลก็ไม่มี ชุดนักเรียนผู้หญิงจะเป็นผ้าอ่าเป็นผ้าสิ้นนะครับ นักเรียนชายก็ตามสะดวก ถือว่าเป็นหน้าหนาว ใส่ชุดที่ทุกคนสะดวกและอบอุ่นนะครับ ขอแค่น้องๆไม่หนาวก็พอ ไม่มีเครื่องแบบที่ตายตัว สำหรับชนบทนะครับ
ไอ้ไอ้ไปปวดเอ้ยไอ้
เวลาพักเที่ยงก็จะเอากระเป๋ามา กองรวมกันที่ต้นไม้ ถ้าโรงเรียนไหนไม่มีโรงอาหารก็ต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านนะครับแซ่บบอ แซ่บกว่ากินหลายๆเด้อ ผู้ใดกินเมิดแล้วไปเอาขนมน้ำเบื่อพ่อยเด้อ แต่ว่าต้องกินให้เมิดเด้อสัญญาว่าจะกินให้เมิด คุณครูสบายดี <laughs> อยู่ดีมีแห้งเด้อเด็กน้อยเป็นตาหากหลาย เสร็จแล้วน้องๆก็จะเอามาล้างเองนะครับ โอ้ล้างเองเลยเก่งแท้ กินเบิดทุกคนเลย นี่กินเองล้างเอง ล้างเปล่าๆอย่างนี้นะครับไม่มีน้ำยาล้างจาน ผู้สั้นใด หาเจ้าเฮียนอยู่ปอใด
ปหนึ่ง
อยู่ปหนึ่งปหนึ่งอายุจักปี
หกหก
หัวโอ้แก้มแตกหมดแล้วบ่ได้ทาครีมเลยเจ้าเด้เจ้าอายุจักปี
แปด
แปดปีแปดปีอยู่ปใด
ปสอง
ปสอง เจ้าชื่อว่านางหยัง
นางนกน้อย
ฮะ
นางนกน้อย
นางนกน้อยเจ้าเด้เจ้าชื่อนางหยัง
นางแอนนา
นางแอนนา อันนี้เด้เจ้าชื่อว่าเท่าหยัง
เท่าตำ
เท่าตำ โอ้ซื้อขึ้นมวนแท้ แต่งตัวรอพร้อม กินเองก็ต้องล้างเองนะครับ ข้าวผัดน้องใส่แค่เกลือกับซอสแม็กกี้ ไม่มีไข่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ ที่ล้างจานก็ไม่มีน้ำยาล้างจาน ก่อนกินก็ล้างมือ แล้วก็ถือ ถือถ้วยกับจาน ไปรับข้าวผัด กินเสร็จก็ต้องออกมาล้างเองของใครของมันนะครับ